ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft Warden Dimension นะครับผมวันนี้อยู่กับผมปืน เอฟ จี ที เหมือนเดิมนะฮะโอเคครับวันนี้จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลยวู้ฮู้ <coughs> ต่อจากคราวที่แล้วนะฮะที่เราต้องอะไรวะช่างเถอะ เราต้องไปเอ่อ Rune Castle นะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนนั้นนะอืมมาอืมเอ่อต้องไปทางไหนวะอาจจะต้องวิ่งตามทางนี้ไปนะครับ <laughs> ตรงนู้นก็มีอีกโอ้มีแต่แคทอลิสชีหายแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้วตาย <laughs> เห็นเห็นอันด้านล่างไหมอืมโอ้เราใช้การย่องหนีได้นะฮะยังผมก็ย่องทั้งเกมแล้วอย่างเงี้ยอืมนี่น่าจะต้องวิ่งเข้าปราสาทด้านบนนะครับผม <laughs> ย่องเอาอ่ะอืมอืมฮึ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 คือผมไอ้นี่ผมกลัวหลอนมากเล่นไอ้เนี่ยอืมเยอะเขวนเหรอเพราะตรงนี้เราวิ่งผ่านได้เลยนะอืมมาแคทอลิสสองอันว่ะไปเลยไปแล้วโว้ยเหี้ยมันมาได้ไงวะไปแล้วไปแล้ว โอ้ผมวิ่งมาผิดทางช่างเถอะวิ่งก่อน <laughs> วิ่งก่อนปลอดภัยชัวร์กลับมาตรงไหนครับเนี่ย <coughs> โอ้ย ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย อืมวิ่งมาผิดทางจริงด้วย
A few moments later.
ไปแล้วโว้ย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  checkpoint ตรงนี้ครับ มันต้องมีทางขึ้นอยู่ด้านบน <coughs> ไปแล้วมีแล้วเว้ยน่าจะวิ่งมาผิดทาง save ตรงนี้ก่อนอ๋อนี่ไงก็ตอนแรกตอนนี้ตอนแรกตรงนี้มันยังไม่เปิดครับ <coughs> โอ้ยเสียงผมเป็นอะไรเนี่ยกลัวอืมมีไอวอวอไอมีไอวอวอไอตรงนี้มันไม่มีไอ้นั่นนี่อืมโอ้มีปากกัวให้ด้วยอยากรู้จังด้านบนไม่มีอะไรขึ้นไปดูหน่อยได้ไหมอืมดึงอะดึงอะดึงเอ้ยอะดึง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 ว้ายเชี่ยข่วยอะดึงโอเคผมไม่โดนละเสียเวลาว่ะจะขึ้นไปทางนี้นะอืมอืมโอเคทางนี้แหละมีอาวอวอไอมีชื่ออาเยเย
There we are, the ruined castle. The entrance gate is just in front of us, but it's closed.
โอเคถึงแล้วนะฮะ
To open it, we have to activate two levers. I've added their locations to your map. They should be on either side of the ruined castle.
อืม
I think these stairs should guide us to them. Let's go.
ไป save ก่อนมี เราต้องไปเปิดเลเวลนะครับผม สับคันโยกอ่ะ ต้องไปสับคันโยกนะ มีอา ไหนว่า แล้วคันโยกบ้านพี่มันอยู่ไหนล่ะครับ <laughs> เอา มี เอามามาด้วยแล้วกัน อืม โอ้โดดไม่ได้ <laughs> ติด มันมีสกอต มีอาวอวอไอ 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 ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย มีอะไรวะ เมื่อกี้มีธนู ธนูมียี่สิบห้าอัน ไหนวะ นี่เหรอ โอ้แต่ให้แอปเปิลมาเยอะนะเนี่ยอืม เต็มแล้ว <laughs> แอปเปิลเต็มเลย มีอะไรไหมไม่มี ไหนวะ ไหนอะไหนเลเวล
Two thousand years later.
ไหนวะ ไหนเลเวลมัน ไหนคันโยก ไหนวะ เอาปะล่ะไอตัวอยู่ไกลๆอ่ะอืม อืมอืมมาดิ มาไว้ ไหนมันเลเวอร์ส หน้าตามันเป็นยังไงล่ะครับ โอ้วะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ะคุณ เอา ไอ้นี่ ยืนมองหน้าตั้งนานอือตายไป อืม อ๋อนั่นไงเจอแล้ว ปะโถวิ่งหาตั้งนาน พระเจ้า ห้องนี้มีดีบรีส โอ้ห้องนี้มีเอนเชียนดีบรีส มีเพชรด้วย ขอสกอกแอปเปิลละกันนะจ๊ะ โอ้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 ดีดีเข้ามาทำไมวะไม่รู้ เก็บไป ไม่อยากไปอยู่ มันต้องมีตรงสปาไอ้นั่นอยู่แถวนี้แน่เลยผมว่านะ อาวออาวอ แต่อดีเล่มที่สี่ น้ำยา อืมเรียบร้อยหนึ่งที่ ตรงนู้นก็น่าจะมีเหมือนกัน โอเคครับผมขอโทษผมสำรวจผมสำรวจไม่ครบเอง แล้วมาบ่นว่ามันไม่มี <laughs> จะรู้ค่ะ หาไม่เจอเนาะ เออนี่ไงทาง โอ้ย อะไรดิ เออ มึงคิดว่ากูเป็นเซียนปลากลัวได้ไง ทำทางมาดูโอ้ พระเจ้าให้บิดามารดา ท่านเล่นเถิด ผมไม่กล้าโดดผมไม่เซียน เดินเอา เอาไม่ยิงกูก็ยิงมึงนะ โอเค
You did it! We should be able to enter the ruined castle now. However, I'd recommend you to be very well equipped before entering it.
Arm of the Deep
There might be a terrible monster inside.
กวนว่ะ อะไรวะ ไป ได้เวลาไปจัดการกับ อืมขอสักทีมึงอะ โอ้ยมันยังยิงมาได้อีกเหรอ ได้เวลาไปจัดการ เอนเชียนอ่าอะไรสักอย่าง The Deep ไป วิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่แล้วไม่อยู่แล้วโว้ย มา Let's go boy อะไรเนี่ย <laughs> ติดกระโดด นี่สิเนาะ อืมเออดูหน้าตาโอ้ ไป เราเข้ามา ใน
Oh no, it's the tentacle monster! I think I heard how to beat it. First, kill every tentacle. Then, the monster will open its mouth. When it's happening, rush toward it and hit it as much as you can. Come on, let's go.
ว้า แล้ววะเนี่ย แล้วผักตกไอ้นี่ผักตกชวา ลาวา อะไรยัง เอออะไรถึงมากมั้ง มันจะเปิดปากแล้วไงต่อ ตีได้ปะโอ้ตีบ่ได้อีก งั้นก็ตีหนวดไปเรื่อยๆ Arm of the Deep อืมอืม โดนมันตีแล้วตกลาวาเนี่ยแหละ เออ ไม่มีใส่เลยแล้วกัน มันเป็นไอ้นี่ปะเนี่ยไอแบบอารมณ์อารมณ์ส่งซ่อนมารอ่ะ เออ อืมเออผมรู้อิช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 ต้องออกมานอกระยะมันหน่อยอิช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 แม่งอารามสองซ้อนมันชัดๆบัวฮูลาฮูลาฮูลาโอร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 าวายวายโอเคทุกคนมันคืออารามสองซ้อนมาโอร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 าเออลืมถ่ายรูปเลยโอ้ตอนบอสโผล่มาเสียดายว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาถ่ายรูปบอสแป๊บอาละวาดขนาดไหนอะวิ่งมาถ่ายรูปบอสอะอืมอืมเออเดี๋ยวดิคนถ่ายรูปเออแบบอืมขอถ่ายแบบใกล้ๆชัดๆหน่อยเออแบบนี้แหละอ่ายิ้มอ่าขอบคุณครับอะไรวะแปะ
It's now or never. Go! Attack it!
อารามสองซ้อนมารของแท้อืมอืมอืมเอ้ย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 อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะครับอ้าปากกว้างๆนะครับอ๋อน่ากลัวมากเลยครับอ๋อโอเคครับขอบคุณครับโอ้โหบอลเยอะกว่าเดิมอีกมัวแต่ถ่ายรูปเออก็ตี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 
It's now or never. Go! Attack it!
ไปอืออืออารมณ์สองซ่อนมันหายไปจบแล้วเหรอจบแล้วเปิดโหมดพิกฟูให้ได้เปล่า เฮ้ย อืม Again we save the day buddy. มันมีทางลงไปด้านล่างอ่ะมาดูกันว่ามันจะพาเราไปไหน โอ้อาจจะเป็นตอนจบนะฮะ เฮ้ยประตูมิติเราจะได้กลับแล้วโอ้โหจบในสาม part เยี่ยมเลย ไปไปไป รีบกลับดีกว่า โอ้ ทุกคนครับดูเหมือนว่าเราจะมาถึงประตูมิติแล้วนะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปเลยนะครับ จบเรื่องนี้กัน โอ้ โอ้ เฮ้ย เรามาโผล่ที่ไหนนี่ ในที่สุด อ่าอากาศบริสุทธิ์ ต้องขอบคุณนายนะ แล้วก็แล้วเจอกันนะคู่หู ลาก่อนเจ้า แมงเม่าแสงสีฟ้า โอเคเหมือนว่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับเนี่ยคิดว่านะอืม ว่ามันก็ น่าจะมีแค่นี้แหละโอเค โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แบบต่อไปจะเป็นวอลอ้าเชี่ย โอเคครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็น Warden Dimension ของที่คนทำอีกคนหนึ่งนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้กับผมปืนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย วู้ฮู้